มาแล้วครับกับ SUV สวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับกับ Fortuner นะครับคันนี้ดีเซลขับ 2 ขับ 4 ขับได้ปกติใช้งานได้ครบสมบูรณ์มากๆนะครับ 3.0 ดีเซลออโต้นะครับ 3.0 ดีเซลออโต้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับจะทรงใส่ล้อมาสวยๆนะครับไม่เคยแต่งซิ่งนะครับสภาพเรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะครับถึงปีจะลึกแต่ก็คือ Fortuner ครับ 279,000 บาทนะครับขออนุญาตขายสดนะครับ 279,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใครกำลังหาอยู่รีบตัดสินใจรีบพิจารณานะครับจอดไม่นานแน่นอนมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มีนบุรีสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางรอรับรถที่บ้านนะครับเดี๋ยวจัดส่งไปให้ 279,000 บาทมือเดียวป้ายแดงดูแลสภาพมาดีมากๆเช็คศูนย์ตลอดตรงเป๊ะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับระบบขับ2ขับ4ใช้งานได้ปกติรถสวยสภาพงามมากๆนะครับภายในเรียกว่ากริปเลยนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้ 205,000 กิโลเมตรครับ 205,000 กิโลเมตร 7 ที่นั่ง Fortuner นะครับใครสนใจนะครับ 279,000 บาทนะครับขายสดนะครับขายสดรถสภาพโดยรวมคือสวยสภาพพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับรับประกันโครงสร้างครับรถสมบูรณ์มากๆนะครับ 3.0 ดีเซลออโต้ขับสีได้นะครับคันนี้เป็นดีเซลออโต้นะครับรถสวยสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ตัวจริงสวยมากๆนะครับอยากให้พี่น้องรีบตัดสินใจนะครับใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับผมคัดรถสวยเช็ครถมีคุณภาพมาฝากนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ครับสุภาพนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับรถสวยสภาพดีมากๆนะครับใครหาอยู่รับรองเลยครับว่าคุ้มกับราคาที่ท่านจ่ายแน่นอนนี่คือ Fortuner นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้ๆดูแลศูนย์ด้วยครับไมล์ 200,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2006 เลยนะครับอย่าลืมนะครับตั้งแต่ปี 2006 วิ่งน้อยดูแลสภาพมาดีนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจและอยากได้ไปใช้งานนะครับถ้าท่านเบื่อหน้านี้แล้วนะครับท่านเป็นแปลงเป็นหน้าแชมป์ก็ได้นะครับทำเป็นหน้าแชมป์ก็ได้ครับเนียนๆสวยๆเลยครับคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับสนใจรีบตัดสินใจรีบพิจารณานะครับโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดครับจัดส่งถึงบ้านรีบตัดสินใจนะครับนานๆจะมี